จริงสิครับพี่ เนี่ยต่อไปเนี้ยพี่จะมีแฟนเป็นดาราแล้วนะ พี่ดีใจไหมครับ
นี่แหละบ้านพี่เองไม่ต้องเกรงใจนะ
โอ้ บ้านพี่ขวัญหลังใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ตรงนู้นก็สวย มุมนี้ก็สวย ผมนี่ เกรงใจจังเลยครับ ที่พี่จะให้ผมย้ายเข้ามาอยู่ด้วย
ไม่ต้องเกรงใจหรอก ต่อไปเนี้ย ดีมมาอยู่กับพี่ที่นี่แหละ เดี๋ยวพี่จะดูแลดีมเอง ขอแค่ดีมตั้งใจทำงานก็พอ
ดีมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่พี่ขวัญใจดีกับดีมตลอดเลย ดีมสัญญานะครับ ว่าจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลย
จ้ะ เอาดีมจะไปไหนล่ะ
พอดีว่าผมจะไป cast งานนะครับ มีโมเดลลิ่งเขาติดต่อมาให้ไป cast งานงานหนึ่ง
จริงเหรอแล้วดีมรู้เปล่าว่าเป็นงานอะไร
ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่านี่เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่ผมจะได้เป็นคนดัง
งั้นดีเลยดีมทำให้เต็มที่นะพี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะครับพี่ขวัญ ถ้างั้นเดี๋ยวดีมรีบไปก่อนนะครับ
ครับ รีบกลับมานะพี่รออยู่
เจอกันครับ
เอาดีมกลับมาแล้วเหรอ หิวไหมเดี๋ยวพี่หาข้าวให้ทาน
ไม่เป็นไรครับพี่ขวัญ คือ ดีมมีอะไรอยากจะบอกพี่ขวัญ
อะไรเหรอดีม
ดีม cast งานผ่านแล้วนะครับพี่ขวัญ ต่อไปนี้ดีมจะได้เป็นดาราแล้วครับพี่
จริงเหรอพี่ดีใจด้วยนะ
จริงสิครับพี่ เนี่ยต่อไปเนี้ย พี่จะมีแฟนเป็นดาราแล้วนะ พี่ดีใจไหมครับ
พี่ดีใจที่สุดเลยยินดีด้วยนะดีม
ครับ
ดีมวันนี้ตั้งใจทำงานนะ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะตอนนี้เป็นพระเอกแล้วดังเชียว
ขอบคุณนะครับพี่ขวัญ เดี๋ยวดีมไปทำงานแล้วก็รีบกลับมานะครับ พี่ขวัญไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ฮัลโหลครับ ได้เลยครับผม ครับครับ พี่ขวัญครับ เดี๋ยวดีมรีบไปทำงานก่อนนะครับ
เออดีมอ่ะ พี่เอาไว้ให้ใช้ ดีมอยากซื้ออะไรอ่ะตามสบายเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ขวัญ พี่ขวัญเนี่ยน่ารักกับดีมตลอดเลย ดีมรักพี่ขวัญนะครับ เดี๋ยวรีบไปทำงานก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฮัลโหลจ้าเจน จ้า ตอนนี้พี่กำลังไปหาเจนนะ อืม โห คิดถึงเจนมากเลย กว่าจะหลุดจากพี่ขวัญได้เนี่ย น่าเบื่อมาก แล้วก็ออกยากมากด้วย ได้จ้า ไปหาแล้วขอกอดหน่อยนะ โอเคจ้า
พี่ดีมน่ารักที่สุดเลยอ่ะ มีเวลาให้เจนด้วยอ่ะ รักจัง
ก็เจนน่ารักขนาดเนี้ย ต่อให้กองละครยุ่งขนาดไหนนะดีมก็หาเวลามาให้เจนได้อยู่แล้วครับ
น่ารักที่สุดเลย อืมเจนอยากไปเดินห้างอ่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าพี่ดีมจะไปเดินกับเจนไหม
ก็ต้องไปได้สิจ้า พี่เป็นพระเอกดังขนาดนี้แล้วอะยังไงก็มีแต่คนสนใจ ไม่ว่าเจนจะอยากได้อะไรนะดีมซื้อให้หมดทุกอย่างเลย
งั้นรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาดีม กลับมาแล้วเหรอเป็นไง เหนื่อยไหมที่กองเป็นไงบ้าง พี่อะดูข่าวดีมอยู่นะ มีแต่คนรักคนชอบดีมทั้งนั้นเลย
พี่ขวัญครับ อย่าเพิ่งถามอะไรผมตอนนี้ได้ไหม ผมขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อน
ดีมทำไมพูดจาไม่ดีแบบนี้ล่ะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับพี่ ผมแค่เหนื่อยอะ พี่อย่าเพิ่งมายุ่งกับผมได้ไหม ฮัลโหลครับ
ดีมก็เป็นอะไรของเขานะ ช่วงเนี้ยดูเปลี่ยนไปเยอะเลย หรือว่าเราดูแลเขาไม่ดี ไม่น่าใช่นะ เงินทองก็มีให้ใช้ตลอด รถก็มีให้ใช้ แล้วเขาเป็นอะไรของเขานะ
บ้านพี่ดีมอยู่ไหนเนี่ย เขาบอกว่า บ้านดาราดังชื่อดีมอยู่แถวนี้ แล้วหลังไหนเนี่ย หรือว่าหลังนี้
ทานเยอะๆนะดีม ช่วงเนี้ยดีมดูผอมไปเยอะเลย
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ พี่รู้ไหม ยิ่งพี่เซาซีผมแบบเนี้ย มันโคตรน่าเบื่อเลย
ทำไมดีมพูดแบบนี้กับพี่ล่ะ ช่วงนี้ดีมเป็นอะไร ทำไมอารมณ์เสียใส่พี่ตลอดเลย ไหน บอกพี่มาสิ
ผมไม่ได้เป็นไรครับ ยิ่งพี่จู้จี้จุกจิกกับผมอย่างเงี้ย ผมโคตรเบื่อพี่เลย
ทำไมดีมพูดแบบนี้กับพี่ล่ะ ดีมรู้ไหม ว่าพี่รักดีมมากแค่ไหน พี่ยอมทำเพื่อดีมทุกอย่างเลยนะ
นี่ พี่พูดอะไรของพี่อะพี่ขวัญ อย่าบอกนะว่าพี่กำลังจะทวงบุญคุณผมอะ
พี่ดีม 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 มีใครอยู่บ้านไหมคะ พี่ดีม
เจน เจน นี่ เจนมานี่ได้ไงเนี่ย แล้วเจนรู้ได้ไงว่าที่นี่เป็นบ้านของพี่
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ พี่เป็นพระเอกนะ หาง่ายจะตาย
ดีม ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ไหน บอกพี่มาสิ เขามาทำอะไรที่บ้านของเรา
บ้านของเรา ไหนพี่บอกว่า นี่บ้านพี่ไง
คืออย่างนี้นะเจน พี่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่า เจนกลับไปก่อนนะเจน
ก็เจนอยากมาหาพี่อ่ะ พี่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของพี่ ล้อรถนี่ก็ของพี่ด้วยอ่ะ
น้องคะ ฟังดีๆนะคะ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของพี่ รถมันก็เป็นของพี่ แล้วดีมอ่ะมันก็เป็นผัวพี่
พอแล้วล่ะพี่ขวัญ พี่หยุดพูดอะไรได้แล้ว เจน อยู่เจนกลับไปก่อนนะเจน
หนูรู้ค่ะ ว่าพี่ดิมเป็นผัวพี่ แต่เขาบอกว่าเลิกกับพี่แล้ว เพราะว่ามีทุกอย่าง วันนี้หนูได้รู้ความจริงแล้ว ว่าพี่ดีมโกหก เห็นแก่ตัว หน้าตัวเมียที่สุดเลยอะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ ไม่น่าเสียเวลาคนแบบนี้
เจน เจน ฟังพี่อธิบายก่อนเจน
ดีม มึงนี่มันเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวที่สุด ตอนมาอยู่ที่บ้านกูใหม่ๆ มึงไม่มีอะไรมาสักอย่าง บ้านดีๆกูก็มีให้อยู่ รถดีๆกูก็มีให้ใช้ กูเลี้ยงดูมึงทุกอย่าง แต่พอมึงได้เป็นพระเอกดัง มึงก็กลับมาทำแบบนี้ กลับมานอกใจกู
พี่ขวัญ ผมขอโทษนะพี่ขวัญนะพี่ขวัญ ผมขอโทษนะครับ
ไป ไป มึงไปซะ แล้วอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้ามึงอีก คนอย่างมึงอะทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ เชิญมึงไปอยู่กับชื่อเสียงมึงซะให้พอ ไอ้พระเอกเห็นแก่ตัว
ผมขอโทษครับพี่ขวัญ ผมขอโทษครับพี่ขวัญ ขอโทษนะครับ ผมขอโอกาสได้ไหมครับพี่ขวัญ ผมขอโทษจริงๆนะพี่ขวัญ ขอโอกาสอีกครั้งนึงได้ไหมครับพี่ขวัญ ผมขอโทษนะครับพี่ ขอโทษนะพี่พี่ให้อภัยผมนะครับพี่ขวัญ